โอ้ปลามักไว้จะคืนแล้วนี่3 คืนบ่3 มื้อ 3 คืนครับพี่น้อง
โอ้เข้าน้ำเข้าเนื้อคักขนาดเลยเนาะครับเนาะ
ได้การเลยแล้วลูก ได้ปางข้างหม้อไว้ทาแล้ว
ครับ
ปลาบูนี่สุกไวเด้ ไปตู้โหยเสร็จแล้วมากระเจี๊ยบขึ้นเพลก็ละใส่แม่นบ่
อ๋อแม่นๆครับพ่อครับ
โอ้กระเจี๊ยบบ่
มันก็
หอมบ่
หอมห่วยๆครับ โอ้ย หอมปลาแดกคักขนาดเลยครับ
แซ่บบ่คะ แซ่บเด้อแจ่วปลาแดกตอน
อยากให้พี่น้องได้จ้ำเด้ครับ
ได้การแล้วบัดนี้ละปงหม้อแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่านดีๆพี่น้อง
เป็นความหอมที่อยู่ทุกอณู
อาสวัสดีค่ะ มาลิสวัสดีค่ะ
โอ้ลายหนังบ่
มาลิยังไม่กินนะโอ้จะไปใส่หลายคุณยายก็ได้
เอาให้หน่อย
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้อนข้าวน้องมะลิค่ะ อ่ะลองกินน้ำใส่แก้วดูสิคะ
ดื้ยดื้อดื้อเฮ้ย เบิ่งชวนมาลีนะพี่น้องเอ้ย
คุณย่าซื้อเผื่อตอนโต
อ๋ออันแม่ตู้ซื้อให้บ่ครับ
จ้ะ
แม่นพุ่นน่ะอีหยังก่อซ้ายนี่
คิตตี้ค่ะ
คิตตี้ค่ะคิตตี้โอ้กินน้ำใส่จอกก็เป็นหั่นนี่
ไหน
โอนโอน
ระวังนะคะ บน <laughs> เป็นสาวแล้ว สดชื่นไหมคะ เอาเบิ่งเฮ็ดกินเองแม่
สดชื่ น อืม
โอ้ยอย่าเฮ็ดแห้งเลยลูก น่ะ
นั่น
<laughs> พอว้ายอย่าจก
ตาน้อยไปล็อกอะเดี๋ยวข่อยไปล็อกก็ได้
กินข้าวแล้วต้องกินน้ำครับผม
เบิ่งหลานน้อยกินน้ำพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ โอ้ปลามักไว้จะคืนแล้วนี่
สามพอ
3 คืนบ่3 มื้อ 3 คืนครับพี่น้อง ใส่บีก็ไม่ได้อ้อได้บีมอยู่ทางเตือนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ละนึ่งปลาบูครับนี่โตปักงามเลย ถือเบ็ด ใหญ่ปางเอิบกับขูสีเคอครับนี่นะตะไคร้นี่แหละครับ บัดนี้ก็ละ ทุบโหยนานี่แหละก็เอาไปเงินซึ่งเลยแล้วครับค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แม่ปางหมักไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
นึ่งปรับ แมน กีฬาละเงินบ้านแล้วบ่ละ ไปเงินเหินเด้ออาบน้ำเด้อคนเก่ง ทรงไหมคือจับเถอะ สุดยอด
ใส่ได้หอดบุละ5 ปี
หนึ่งเซอร์โฮชิเคอร์หอมๆพี่น้องโอกาบมันจะซื้อนอนนี่ที่แรกนึกว่าสามันลืมมีดตัวนี้ โฮชิเคอร์ปกจังหน่อยครับบาน้ำก็ละหอมโอ้ สีมันคืองามแต่ว่า ขนาดอัน มักไว้ได้3 คืนละ
โอ้เข้าน้ำเข้าเนื้อคักขนาดเลยเนาะครับเนาะ
ได้การเลยแล้วลูก
หมักเกลือหมักผงชูรส
รสชาตินี่รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอน แตะบ่ละลูก แตะเนาะ โอ้รุ่นยิบกินได้เลยได้กระเทียมก็ได้ไม่ได้ทุบแตะคักหรอกครับพี่น้องประมาณนี้แหละ บอกไว้น้ำค้าแล้วจะค่อยหาทีหลัง เอาปลาไปเฮือนซึ่งครับพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวปางข้างหม้อไว้ทาละ
พอระวังมันร้อนทางมาเด้อครับ ร้อนบ่ครับ
พอได้เยอะแล้วลูกมันกำลังเริ่มเห็นมาทีนี้ก็ เอาฝามาปิดไว้ก่อนไปหาผ้าอีตู้ก่อนป่านนี้ ถ้ามาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับพี่น้องนึ่งปลาบูมื้อนี้ปลาบูทื่อเบ็ดล่ะครับ
โอ้ย
มันจะสุกแล้วได้ครับพี่น้องมาเสิร์ฟผักครับบาดนี้
แป๊บเดียวเนาะครับเนาะ
มีเหิงได้ลูก
ครับ
ปลาบูนี่สุกไวเด้ เนื้อขาวงามขนาด อันนี้ผักอีตู้ครับซื้อมาจากตลาดเสื้อตู้เย็นไว้มันโละจังหน่อยครับหอมคือเก่า ไปตู้โหยเสียกัน โอ้เห็นปลาบ่แล้วหรอ
อันนี้หมากอิหยังนี่ครับพ่อครับ
พ่อมีจักคือเดียวได้มานี่
คันกินดิบมันเป็นหมื่นๆไหมตำ
มากระเจี๊ยบเพิ่งเผลอก็ละใส่แม่นบ่
อ๋อแม่นๆครับพ่อครับ
โอ้กระเจี๊ยบบ่
หมากกระเจี๊ยบจำได้แล้ว
กระเจี๊ยบอันนึงผัดกระเจี๊ยบเสื้อต้มปลาอันส้มๆหลายกระเจี๊ยบเนาะ อันนี้ดอกแคพี่น้องเอ้า ยัดลงนี้ละ อันนี้กำมะโถครับนี่ ลงไว้ข้างปลานี่ละโถ
โอ้ยหอมแต่ครับพี่น้องเอ้ย
ตามมดเลยละพักทั้งมดเลยอยู่นี่ นี่ เอาบานี้ปิดฝาหม้อไว้ผักสุกก็กินได้เด้ครับพี่น้องบานี้ปลานี่ สุกไป 80% แล้วครับ ประมาณ 6 7 8 นาทีก็โอเคละผักมีเหิงกระสุกครับพี่น้อง
หยังน้อ
สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องกำลังขั่ว อันบักพริกขั่วแจ่วสิไปตำแจ่วปลาแดกตอนจ้ะ ขั่วน้ำจ้ะเพราะว่า
อ๋อ
บ่ได้จี่ <laughs> ขั่วต้นหอมใส่น้ำได้ตำมัน
ครับผม
สูตรใหม่
อันช่วงนี้พี่น้องครับช่วงนี้ตั้มสิได้ถ่ายคลิปเป็นแนวตั้ง จักหน่อยเด้อครับผม พี่น้องที่อั่นเพิ่นเบิ่งจากโทรทัศน์ เพิ่นก็ คอมเมนต์ว่ามันเบิ่งมันจอน้อย อันตั้มก็รับทราบครับผมเดี๋ยวอัน คือตอนนี้คืออั่นในการถ่ายคลิปเนาะครับเนาะตั้มก็อาจสิเอาลงในช่อง YouTube อีกอันหนึ่งก็ลงในแฟนเพจครับผม บัดทีนี้อั่นในแฟนเพจนี่อยากทดลองเบิ่งว่าคันถ่ายคลิปแนวตั้งแล้วมันการเข้าถึงอิหยังต่างๆมันจะดีบ่ประมาณนี้ล่ะครับผม คันห่าถ่ายคลิปแนวตั้งไปแล้วนี่คันห่ามันบ่ work ก็สิกลับมาเป็นแนวนอนตามที่เคยถ่ายครับผม
ผสมโอสาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับผมขออภัยหลายๆครับผมอันพี่น้องคอมเมนต์มานี่
เพิ่นเบิ่งทาง
ต่ำ
YouTube แม่นบ่
<coughs> อ่านตลอดเลยครับผม พี่น้องเบิ่งในโทรทัศน์ครับแล้วเฮ็ดเป็นเต็มจอแล้วมันเป็นจอน้อยผมมองภาพออกเลยครับผม แต่แบบว่าช่วงนี้ ก็คืออั่น เฮ็ด YouTube เนาะครับเนาะคือช่วงนี้มันยอดเงินยอดหยังมันก็บ่ได้คือจั่งเก่าล่ะครับผม ก็เลยต้องขายของซอยใน Facebook ในแฟนเพจครับ บัดทีนี้ก็ในแฟนเพจนี่คนก็มักเบิ่งแนวตั้ง ก็เลยได้ถ่ายเป็นแนวตั้งครับผมแต่ว่าก็สิขอทดลองเบิ่งจักสัปดาห์หนึ่งหรือ2สัปดาห์ครับผม ก็จั่งใดก็ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผม ครับ <laughs>
นี่เป็นคลิปที่ตั้มพูดยาวที่สุดแล้ว
ครับอัน ตอนแรกว่าสิให้ทรายถ่ายอั่นหน้าตั้มล่ะครับผม แต่ว่ามันต้องเฮ็ดกับข้าวไปนำพร้อมครับ
เราอยู่หลังกล้องแล้วล่ะ
ใบกะ
ได้แล้วจ้ะ ให้มันเกรียมๆพอหอมๆประมาณนี้แล้วจ้ะ
ครกลักษณะแบบนี้แสดงว่าตำข้าวเบื่อมาแท้แน่นอนครับ
ต่อแม่ หอมบ่
หอมห่วยๆครับ
มื้อนี้สิเป็น แจ่ว ปลาแดกตอนใส่บักกอกเด้อจ้ะพี่น้องนะคะตอนปลาแดก
โชว์ตอนปลาแดกเข้านะครับแม่ไส้
นี่ค่ะปลาแดกตอนปลาสร้อยพ่อน้อยซอยเดิมค่ะ
นี่แหละครับซุมื้อนี้ก็ ไอ้พ่อได้อยู่ได้กินน้ำขายของล่ะครับผม
พี่น้องสนใจสั่งได้เลยจ้ะปลาแดกมาแล้ว
ปลาแดกมาแล้วปลาแดกปลาร้าปลาสร้อยกระปุกละ105 บาทครับ
ผงชูรสจ้ะ
ฝนเมิดเกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดโรงหมักปลาแดกอยู่อีสานบ้านน้อยครับผมฝากพี่น้องอุดหนุนนำแหน่เด้อครับผม โอ้ยบักกอกคือเป็นตาหอมแต่ครับ
เอา
เอา
เกือบ
บ่เป็นหยังครับได้น้ำหอมมันอยู่
ฟักนี่มันจะแก่ต้น
อิหยังพอ
มาเล่นไหมมันจะแก่ ไม่เห็นมันบัง
หอมเนาะบักกอกไหม ปลาแดกเข้ามีหลายแบบครับนี่ครับ อันนี้เป็นจากที่ตักแยกออกมาจากกัน แพ็คให้ลูกค้าครับ
คันเราใส่น้ำปลาแดกเราต้องเติมผงชูรสอีก
<laughs> น้ำปลาแดกมันมีความเข้มครับผม
เดี๋ยวมันสิเค็ม
เรียบร้อย โอ้ย
เป็นตาแซ่บบ่คะ
หอมปลาแดกคักขนาดเลยครับ
แซ่บเด้อแจ่วปลาแดกตอน
อยากให้พี่น้องได้จ้ำเด้ครับเอาข้าวเหนียวมาจ้ำนำกันเด้อครับผม พี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่ ได้จ้ำแจ่วปลาแดกใส่บักกอกนี่
ว่าแม่นละสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่เสิร์ฟพักมา 6-7 นาทีละ พักสุกก็คือปลาก็คือสุกเนาะนะ พักจน จะเปื่อยแล้วครับพี่น้อง ได้การแล้วบัดนี้ละปงหม้อแล้วบัดนี้ นึ่งปลาบูมัน นึ่งปลาบูเนื้อขาวจุนพุน
ไขแม่นอยู่ภัตตาคารกับปลาบูนึ่งซีอิ๊วเหรอครับผม
เราได้บ่ละลูกคือ
มันแคบบ่ครับพ่อครับ
เป็น มันเป็นขับขาพอได้แล้วเราค่อยสู้
โอ้ยน้ำนัวมันก็ออกครับผมนี่นะครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆทำเดียวเด้อมื้อนี้ นึ่งปลาบูเอาผักออกก่อนบัด มากระเจี๊ยบ
มากระเจี๊ยบเรียบด่วน
มันมีประโยชน์เถอะเด้อ
นั่นล่ะก็ย้อนว่า ให้ตำเว้าบ่ครับไส้ก็ย้อนว่าไส้ว่ามันมีประโยชน์ล่ะตำก็คุ้มกิน
อันนี้มันเป็นเหมืองๆอะค่ะตำมันจะเคลือบพวกกระเพาะลำไส้ป้องกันมะเร็ง
ครับ
คุณสมบัติของมัน
ใช่ครับไม่ครับ
กินดิบ เพราะว่าถ้ากินดิบมันจะบ่เป็นเมือกนะคะ
ตำกินบ่ได้
นั่นเนี่ยนะไปแล้วลูก
ตำกินบ่ค่อยถนัดปานใดอยู่ดีครับผมหมากกระเจี๊ยบนี่ครับ
ตำก็บ่มักกินผักนั่นล่ะ
ตำมากินผักอยู่ช่วงนี้ครับ
ไอตู้ เอาเปิดไฟอีตู้ออกจากป่า มาเด้อครับพี่น้อง ทุกคนทุกท่าน มาแซ่บๆน้ำเดียว
น้ำเดียวน้ำกัน อันนี้
เสิร์ฟเบ็ดถึงจกขี้ตมมาแน่นะเขาจะติดมือเนี่ยพี่เด้พี่น้อง
ลูกโดดเสือส้ม เป็นความหอมที่อยู่ทุกอนู
โอ้ของพ่อน้อยต้องมองนี้ครับ
เอาออกฝ่าเอาออกมองได้มันขมนะ
บีแล้วได้บีแตะเสื้อแล้วละคือเรามันเจอความร้อน นี่แบบลูกโทปี แม่นอยู่เอ็นเตะไปแล้ว ตับปลาบูพี่น้อง
โอ้ย
ทั้งขมทั้งแซ่บ
อัน แนวเพิ่นกินเนาะเป็นตาอันความจำดีแท้เด้
มาลิ้นไหมพี่น้อง
ตับปงตับปลาอิหยังเนี่ยแต่ว่าลืมปะโถ
เอาทะ
พอต้องการมันหลายปานใด <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง
เขาจะติดมือ
มองได้ละแซ่บพอ
แซ่บทุกมองระวังตอกกลางเด้อ
ฮ้อน
ซ้อนบ่ครับแม่ไส้
จ้า
<coughs> มันยังฮ้อนได้ลูกไอ้ซ้อนตักเอา
อันนี้
อยากยุบอ่ะ
ปงออกมาใหม่ๆมันฮ้อนแต่ได้ มะเขือคืนกรอบเฮายังอยู่ตัวนี้แม่นบ่
อืม แล้วกินก็สมผักพ่อ ต้มผักใครทำเองนะเนี่ย
โอ้โห
หมากระเจี๊ยบพ่อ พอซิมาปะ
ยังลูก นั่นยังละซิมแล้ว
อืม อืม บ่เป็นหมึก
นี่
เฮ็ดจังซั่นบ่พอ
เออ
จังสิแซ่บ
มันแซ่บบัด จำน้ำเสือน้ำแห้งครับ
กินบ้างหมากกระเจี๊ยบ นั่นล่ะมอมของมันเลยบ่ต้องกัด <laughs> เป็นไงรสชาติ
สีหวานๆยางๆจัง เฮาท้าพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ <coughs> ส้มงัวนี่2 มื้อ 2 คืนแล้วเด้อพี่น้องนี่
งามอีหลีครับ
แน่นเด้อพี่น้อง
ดีออกมาแล้วก็
อัดแน่นไปด้วยเนื้อ
ดูได้น้อยสักลูก
เอาโลดพ่อ
โอ้ย
แซ่บคือเก่า
รสชาติเดิมเลยบ่เปลี่ยนเลยเนาะครับ
ด้วยการ
สูตรคงที่แล้วครับ
ส้มกับพอดี
แม่ค่ะคนสวยคนเก่าเนาะ
พอดีจ้อย
ตั้งมากินหนึ่งปลาสดว้าว
เอาต้นกระเทียมใส่น้ำครับใส่ไส้ครับเอาผักอีตูน้ำหอมบ่
หนึ่งปลาสดน้ำ
คือจังหนึ่งไก่สดน้ำครับ
แซ่บได้แต่น้ำมันโนดีที่ลูกเอ้ย สำจำป่นเวลาเขาจำ
เขาแม่แล้วมักเลยดีมาก
มีความนัว
แก้วเบิ่ง
มันจะแก้ มา จำเจียวเสือน้ำมันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
อยากตำแจ่วจั่งซี้ขายด้วยเนาะ
จัดเลยครับพ่อครับ
มัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เนาะ
กระเพาะปลาครับผม
พอยำมันแหลกๆแล้ว
โอ้ย
ขมบ่
ทั้งขมทั้งแซ่บ ดอกแคพี่น้อง เอาเท้า ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ขอบคุณครับผมมื้อนี้นึ่งปลาบูครับนี่ แซ่บขนาดกับแจ่วมะกอกเฮาเดียว ส้มผักแหน่ อ้อมไก่เลยเนี่ย แล้วก็พะเลกะโลในห้อง
ผัดสันคอหมู
กับส้มโง่ครับ เด็ดขนาด
ถ้าจะว่าอย่างสมงูว่ากินแล้ว
โง่ครับนี่ไม่โง่เออส้มโง่
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะมาจำปลาแดกนำกันค่ะ
เดี๋ยวให้ทายไล่ตั้งก่อนนะครับพี่น้องครับผม